เอามาดิ เคได้อยู่ สวย รอตายอย่างกับควายควิดจัดไป เกือบแล้วไง โอ้โห มาดิ เฮ้ย โคตรเอา บ้าบอ โอ้โห 2,530 โคตรเอาเรื่องรอบสุดท้าย โอ้โห มาดี สวย ฮึบ โอ้โห เรียบร้อย รางวัลก้อนโต 414 บาท อ่ะ โอเค โอ้โห ถือว่าได้กำไรแล้วท่านผู้ชมนะคะ โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย PG นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Dreams of Macau นั่นเองนะมาเราเข้าดูตัวเกมกันเลย วันนี้นะคะ มากับทุน 55 บาทนะคะ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง วันนี้ขอไม่ดูตารางอัตราจ่ายละกันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มาเบ็ด5บาทไปจวดกันเลยท่านผู้ชม มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ เฮ้ย สุดจัด โอ้โห ชิปหายอ่ะ โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย scatter ยังไงมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า โอ้โห ยังไง โอ้โห สุดจัด 15 หมุนฟรีไป ลุ้นกันเลย เฮ้ย อะไรวะ ปึ๊บ โอ้โห ปึ๊บ ได้อยู่ มาดิเจ สวยฮะ จัดไป โอ้โห เอ แม่ เสียดายเอแถวหน้า อุ้ย ดู แม่เอ้ย มาดิ จัดไปฮะ โอ้ย สุดจัด มา โคตรเอา บอกเลยว่าโคตรเอา มาดิ รออะไรท่านผู้ชม โอ้โห เคด้วยไปไหนวะ 145 บาท ไปเหลือ9หมุนฟรี สวย แจ๋วฮะ จวดไปดีท่านผู้ชม โอ้โห มาดิฮะ เต็มจอ200กว่า ฟาดโบ๊ะไปดี โอ้โห โคตรเอา บอกเลยว่าโคตรเอา รางวัลก้อนโตอ่ะ 797 บาท ไปต่อไม่รอแล้วจ้า มา เฮ้ย โอ้โห น่าเสียดายนะ เฮ้ย ทำไมเงียบจังวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มาอย่างสวย โอ้โห 51 บาท โอ้โห 15 หมุนฟรีได้มาเท่าไหร่ 1,092 บาท ท่านผู้ชมไปเพิ่มเบ็ดไปเลย สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ จวดไปดิ อื้อหือ เต็มจอฮะ รออะไร โบ๊ะ โอ้โห บอกแล้วว่าของแท้ท่านผู้ชม โอ้โห มา สวย เอ 10 ได้อยู่ยังไง เอ โอ้โห ถ้า เอ มึงลงมาอีกนะ กูบอกเลย 467 บาท สำหรับใครนะที่อยากจะลองเล่นหรืออยากเข้ามาปรึกษาสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ ทางเราก็ยินดีบริการ 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ เฮ้ย ทำไมเงียบจังวะ แต่ถ้าใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยละกันนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ เฮ้ย โอ้โห ตกใจชิป อยากเล่นเบ็ด20อะไปลอง20กันดีกว่า กำไรแค่1,000 กว่าเองเหรอ ปึ๊บ ชิปหายแม่งไม่มา มา เคด้วย โอ้โห ขาดเคด้วยแถวหน้า เสือกมาแถว2 เฮ้ย ดูวาย แม่งเอ้ย ไอ้ห่า เขียนระบบหมดเลยวะ โอ้ มาดิ สวย จัดไป จัดไป จัดไปฮะ โอ้โห 1,000 กว่าไปแล้วท่านผู้ชม รออะไร โอ้โห ของแท้จริงเว้ย สวยฮะ 10ยัง 10ยังไม่มา ยังไหลอยู่ ยังไหลอยู่ สวย มาดีอุ้ย scatter อีกตัวเดียว ฮึบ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 มาดิฮะ scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 1,406 บาท ไปลุ้นฟรีเกมกันอีกสักรอบท่านผู้ชมเป็นไรไป15หมุนฟรีนะคะ ไปดูกันนะว่าจะได้ทำไรเท่าไหร่ เงียบไปนะมึง มาสวย เฮ้ย อะไรวะ แจ๋ว สวยดิ โอ้โหทำไมมันเสกไม่เหมือนกันวะ เฮ้ย เงียบมากอะดู แม่งสุดจัด เมามาดิ เคได้อยู่ สวย รอตายอย่างกับควายควิดจัดไป เกือบแล้วไง โอ้โห มาดิ เฮ้ย ฉันเอา บ้าบอโอ้โห 2,530 โคตรเอาเรื่องรอบสุดท้าย โอ้โห มาดี สวย ฮึบ โอ้โห เรียบร้อย รางวัลก้อนโต 414 บาท อ่ะ โอเค โอ้โห ถือว่าได้กำไรแล้วท่านผู้ชมนะคะ โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะนะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกัน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำส้วงมีน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วก็ไม่แรง